สวัสดีค่ะลุงประสานวันนี้ทำอะไร
เย็บเบาะบุ๋ม
เบาะบุ๋มปนัดดาเหรอหรือเบาะบุ๋มอะไรว่ามัน
ดูซ้ำดูซ้ำ
ฮะ
เย็บเบาะบุ๋มปนัดดา
เอามองกล้องนิดนึงจะได้รู้ว่าใครทำเนี่ยคนทำ สวัสดีครับก่อนสิ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาเย็บเบาะบุ๋มครับ เบาะมันต้องมาบุ๋ม
เบาะใหญ่เบาะนอน
เบาะเดเบส
เนี่ย นี่แหละคือเบาะ เขาเรียกว่าเบาะบุ๋ม นี่บุ๋มนี่ทำเองนะ นู่นคนเย็บอยู่นู่น เนี่ยทำคนเดียวทั้งเย็บทั้ง เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ดูแบบ วันนี้ทำสี เดี๋ยวกัน สีเทา ใหญ่มากรวมทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย2 เมตรใช่ไหม
อืม
2 เมตรได้ มันจะเป็นวงกลมแล้วก็จะมีขา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่
โอเคอ่ะความเดี๋ยวเรามาแต่ง ยังไม่ได้แต่งแต่งใยก่อน ความ
ต้องใช้คนช่วย2 คน
ทำยังไงพี่
ความลง
คว่ำ
ความลง โอ้โหสวยงาม
โอเค
อ๋อมีซิปข้างหลังด้วย
มีเพราะเดี๋ยวเขาจะยัดใยอีก มันจะเป็น2 ชั้น3 ชั้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราดูใกล้ๆกัน ดูใกล้ๆกันเลย <coughs> พอเราทำบุ๋มเสร็จเราต้องแต่งให้มันเป็น เกลี่ยให้มันเสมอกันก็จะมีใยสังเคราะห์ข้างใน ทำเองทุกขั้นตอนเลยลุงประสานทำเองทุกขั้นตอนเลย เดี๋ยวเขาจะเย็บแผลมันตรงนั้นด้วยมันเป็นแผล เดี๋ยวเราดูใกล้ๆกัน นี่ไง <coughs> นี่คือขั้นตอนสุดท้ายละ เดี๋ยวเขาจะใยสังเคราะห์ยัดเข้าไปอีก นี่ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเยอะๆ เดี๋ยวเสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยดูหน้าตาอีกรอบ ตอนนี้ดูหน้าตาคนทำไปก่อน
คนทำกำลังยัดหน้าดำหน้าแดง
<laughs> มันเหมือน <laughs> ยัดเสร็จแล้วเขาก็จะมีกาวติดตรงข้างใน แล้วก็มีซิปรูด เอาละ ดูกันไปแป๊บนึง นี่แหละวิธีการทำ นี่โครง เสร็จแล้วจะมาใส่โครงตัวนี้ เดี๋ยวจะพาดูโครง โครงตัวนี้แล้วก็จะมีขา เป็นขาไม้ก็ได้ เป็นขาสเตนเลสก็ได้ ยกขึ้นสูงประมาณ1ศอก นอนสบาย มีที่กว้างๆ ดูแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยดูกันใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่กดดู